หักประเทศไทยบอกอะไรเต็มปากว่าหักครับผมแม่เนี่ยครับนาอคือว่าเป็นแรงงานลาคนหนึ่งนาอทีีนะครับแว่าดีประเทศไทยกับจ็คสินโคว่าจะเป็นยังไเนาองซีเบียนอนาคตอันนี้ก็คือด้ดีกับพอประเทศไทยพี่น้องอยากขอบคุณประเทศไทยปะอยากขอบคุณประเทศไทยหลายๆที่ให้โอกาสหลายๆประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาหลายๆประเทศเนาะคนไทยเป็นใจดีเปิดใบ เปิดโอกาสให้ได้รายประเทศได้มาทำงานหาเงินรทรงเงินให้ขอพนะบพ่วเนาะแต่ไปจุจนเจือทั้งบาทน,นะพี่น้องนี่ก็คืออยากขอบคุณนประเทศไทยได้รลายครับนี่ก็เป็นสา,าวเล่าคนหนึ่งนะครับพี่น้องที่ตัดสินใจออกจากโค้งเขี้ยนหย่อนความลำบากความจนนะพี่น้องมาสู<ม>่ชีวิตเมืองไทยเพียนจบม่หนึ่งนะครับผมแ้วก็ตัดสินใจออกนะครับตอนหนีเพิ่น อัปเกรดได้เงินเดือน18,000บาทแล้วนะพี่น้องโอ้นะครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะคุ้นหนาเคยตาเนาะอาจจะจำได้เนาะว่าผู้นี้เป็นไพรเนาะเอฟซีพอดีกัหลายเนียพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ข,ขอกราบสบายดีเด้อทั้งสองสาวเนอะสบายดีสาวตายกับ,ส,บาสาวจันพี่น้องความแม่พ,พี่นอ้องสุ้ผู้สุ้คนเนาะที่เของมารับส้มเจ้าเพชรง,งานอยู่ไทยจักปีแล้วน้องจันเพชรง,งานอยู่ไทยสามสี่ปีแล้วเนาะโอ้สามสี่ปีบ่ะเม่ ได้ข่าวว่าได้เงินเดือนหมื่นแปดเลยบอกได้เงินเดือนประมาณนั้นเลยเนาะวันหมื่นแปดเริ่มแรกก็ได้หมื่นแปดด้ยบอกเริ่มแรกอะวันละสามร้อยโอ้ทุกคนนสุดยอดจนหอดได้เงินเดือนวันละหกร้อยโอ้โหทุกคนเนาะกว่าสิได้หมื่นแปดเนาะโมเมนต์โมเมนต์คล่องง่ายๆนะครับพี่น้องต้องใส่ประสบการณ์ในการทํางานตั้งสี่ปีเนาะถ้าคิดจังได้คือแบบตัดสินใจออกจากโรงเรียนในมือนังนะ คืออันรับแลกก็คือทางขอบรั่วเขาพ่อเม่เพิ่นม่มีเงินทรงอ่ะอันรับแบกต้นๆเนาะคือพ่อแม่ทั้งบ้านเน่มมีเงินทรงอยากเฮียนต่ออยูุ่พี่น้องแต่ว่าฐานาขอบรั่วเฮ้าครับผมได้ยินข่าวว่าเป็นดาวของฮรงเรียนเสียใจว่าทีได้ออกจากโรงเรียนในเมือนั้นก็เสียใจ้วพี่น้องดาวมหาอะไรอพี่น้องคือว่าสาวสาของของโรงเรียนนะพี่น้องน้องจันสาวลาาเนาะ น้องเพควนกาสายไม่เอีไม่สายมาสายมาม่มาของเฮียนสาย,ายคือในรายคนกาน้องเพควนกามีความตั้งใจอยากจะขอของเฮียนเนาะแต่คนสุดท้ายกะได้ตัดสินใจอ๋อของเฮียนอะไรยังแน่เราจากเมืองไทยเนี่ยอะไรย,ยั่งแน่อะจ่ประสงค์เนาะกะมาทำงานหาเงินเพราะตั้งแต่มามมเห็นงานอยู่ไทยสี่ปีนี่อะไยังแน่แล้วมียังแน่กับว่าท่านมีหรอกเพราะว่าเก็บไปเรื่อย เยังไปเรื่อยๆสรงให้พ่อให้แม่ละก็ตัวเองใส่น้ำแน่ถือว่าจุนเจียวขอบคั่อัวะสาสานจุนเจียวขอบคั่ซอยฟอแเมร์ถือว่าท่านในใหญ่งานไปใส่บอสใหญ่งานเขียนงานเก่าตั้งแต่ขามาสมัครมือแหลกคนเนี่ยปาปีหน่องมาอย่น้ำถั่าแก่คนเดียวบอสใหญ่าปไปใส่ เป็นคนที่มีมความอดทนสูงเนาะแม่อดทนอดทน,<ค>นขนาดพี่น้อง<อ>ตั้งแต่ค่าแรง300บาทนะครับพี่น้อง <ม S 1> พี่น้อง300บาทเนาะตอนตอนน้อจงจันเขามาเห็นง,งานนี่อย่าลืมนะว่าน้องเพิ่นต้องเศราห้องเอง <ม S 1> ต้องซื้อเขากินเอง <ม S 1> ใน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 เงินในเวันละสามร้อยบาทนี่ครับพี่น้อง <ม S 1> น้องเพิ่นสู้ชีวิตนะครับจนหอดปัจจุบันนี่จนหอดทุก่งอนีจนเพิ่นได้600บาทนะครับพี่น,อน้องเนาะคือหลายๆคนนะจะมองว่าค่าแรง300บาทนี่ บางคนก็บว่าหน่อยบางคนก็บว่าพ่ออยู่พ่อกินเนาะพ่อหน่อยอยากให้หลายๆคนเนาะม่องน้องจันนี่เป็นแบบอย่างนะครับคือเงินเดือนอยู่ประเทศไทยมันมีสิทธิ์มันมีมันมีเวลาของมันพอดมือเขาก็เพิ่มให้เนาะใส่เวลาโดนบอกกวนสิเพิ่มเงินเดือนโอ้ใส่เวลาเกอสิไรหกร้อยก็ใส่เวลาสามปีเหมือนได้พี่น้อยสามปีเนาะก็แรกๆก็แรกๆก็สามรอยแล้วก็สี่ร้อยสี่รอยห้าสิบ ห้าร้อยโอ้โหขึ้นอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเนาะแมนอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนีแนนๆน่แหละครับพี่น้องเนาะคือบางคนก็นเห็นเงินเดือนไปเห็นงานรายวันสามร้อยโบโอเคบพ่พอกินว่ะบางคน,<ม>น <ๆ S 2> ก็นวอกสี่ร้อยบพ่พอกินเนาะโบหน่อย<ม>อยากให้อยากให้มองมองระย,ยะเนาะมันมีระย,ยะของมันมีเวลาของมันนะมันก็อาจจะอัปเกรดขึ้นในโตเนาะแม่คือน้องจันในท่อเอรอแหลกๆมาได้ได้วันสามร้อยแหลกๆเขากับ,กบท่ออยู่แต่ว่าเขากับ เบิ่งตัวเองเนาะเ้าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะการทำงานคยคิดอยากออกจากงานบ่เวลาข้เมย์เมื่อกี้มีเมย์เนี่ยเนี๋ยวพี่น้องเฮ้ยว่าเข้อเบาคิดพอร์ตเมย์ด้พี่น้องมากครั้งแรกครับนอนห้นอนห้ยไม่ห้เอือยโอหเนาะเพราะว่ามาแรกๆลกัมาอยู่น้ำเอือยพี่น้องแม่มาอยู่นเคยเคยห้คิดพอดแม่บ่เคยเพราะว่าช่วงนั้นกับยังหน่อยเลยบ่สุ่่นไหนใหญ่เป็นไรครับผมเนาะ คือกิตฮอดแม่แหละอันน้ำตาไหลเลอนะคือน้ำตาไหลน้องจันใสชีวิตจังไรแบบตอนตอนมาไทยมาไทยครั้งแรกที่มามาเฮ็ดงานใสชีวิตจังไดกับใสชีวิตจังไรกับรงงานเฮ็ดงานบ่ได้ไปใส่มาแรกๆเคยไปเที่ยวไปเด่นน้ำมูอยู่บปล่าว่เคยได้ไปบ่เห็นน้องจันไปเที่ยวแบบสถานที่แบบช่วยๆงามๆง้มคือจังหายเนาะน้องจันนี่เป็นน้องของเบาวนุนะครับพี่น้องซึ่งเบาวนุนี่โอ้โหไปทุกมองทุกบอดเนาะ แต่น้องจันทร์นี่โบเห็นเพินไปใส่เนาะเพราะว่าทำงานพี่น้องต้องเห็ดให้เต็มที่เนาะเพราะว่าแปลว่าเฮาทำงานต้องเห็นให้เต็มที่นะทุกคนครับผมก็คือแบบคุ้มเทใสกับงานอย่างเดียวเนาะแม่ซึ่งบ่น้อยอยากถามว่าเอาเงินไปใส่ในเวลาซปีเห็นงานอย่างเดียวบ่ไปใส่เก็บเงินสร้างบ้านซอยเอื้อยอันรับดักรักเลียงพอเลียงแม่เดียครอบรัวนําครับผม บ้านลังใหญ่ๆที่ว่าน้องตายไปถ่ายนะบ้านน้องจันเ,เป็นพ่อสามเนาะเป็นบ้านเอือยแล้วก็พวกน้องๆเ,ออเก็บซอยกันอ๋อขีดว่าบโนุนสามโบเมนเนะาะโบนุน้ำเน่กับซอยๆกัน,น,นพี่น้องบนุซอยหาบาทท้านสิบบาทถึงสี่เนาะปีนึงไม่บอกโนุนน <laughs> นนซอยปีนึง่งโอ้ครับผมแม่คือซอยกันพี่น้องคือว่าเป็นสั่งบ้านให้พ่อแม่อยู่อันรับแรกเนาะทุกคนเนาะนี่แหละครับผมเนาะอยากให้อยากให้หลายๆคนเนาะแนม เอาเอาเป็นแบบอย่างนะครับเอาเป็นเอานองจันทร์เป็นแบบอย่างเนาะจุดเริ่มต้นของนองจันทร์นี่ค่าแรงวันละ300บาทนะครับผม,มซื้อเขากินเองเสาห้องอยู่เองนะครับแต่น้องก็อดทนสู้นะครับโบกินโบเลนโบเทียวมีเก็บแน่นอนเนาะแม่แม่มีเก็บบ่มีทุกคนอยากให้น้องจันแนะนําแรงงานแรงงานที่เพิ่นเข้ามาไทยนะที่เพิ่นมักจะมักจะแบบวุ่ยวายให้กับเงินเดือนว่าเอ้ยเงินเดือนบพุ Eden, บพคลที่บุพคลใส่อยากให้น้องจันแนะน,นําแนะนําแบบใดวิธีเก็บเงินวิธีเก็บเงินเนาะก็คือแบบเข้ามา ครั้งแรกทุกคนเ่ากับเอาตามขวเหมาะสมอะไรแย่าเพราะว่าเอากับท่านเลยประสบการณ์ยังขนาครมันคือมาแหลกแกอ่ะเขาท่านเลยโหยังหลายอย่างเนาะอดทนเนาะฮะอดทนแมนบว่อดทนตั้งใจเฮ็ดงานซื้อสั์กับเถาแก่เนาะทุกคนตั้งใจทำงานสิ่งได้ในที่เถาแก่หักที่สุดที่จะสื่อใจเถาแก่ไว้ก็คือขยันตั้งใจทำงานมีความรับผิดชอบงาน แค่นี้เกาแกะก็ห mm ักเลยพยันตั้งใจเหตุงานซื้อสัตทำงานเที่ยงเกาแกะเยู่วะเคยเถียงเกาแกะปะเคยเรามาคู่มือเนาะเกาแกะมามาถูกมือพี่น้องเบิ้งน้องจันคือสีบปลปากพวกกีงนะคือสีแบบเป็นหายเป็นเถียงนะเคยเถียงเก่าหน้าไอ้บวอ๋อโบวบวอบวเคยตาเขาเหตุโบตาเขาเหตุโบพีทไม่ไงล เผ็ดพอพิชกระเทียงขึ้นเนะาะ,ะถต่ว่าแต่ว่าเขาเหยดพีชเนะ Đ าะละหวอดมานะเนาะกระเทียมไม่เนาะอ๋อันนี้ <S 2> <S 2> <S 2> เอาแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะแมนตามความเหมาะสมมันบแมนนะกวบแมนนนนแม้องจันนี่นะครับเป็นผู้หญิงนะครับทุกคนทุกค,คนอาจจะมองว่าเป็นผู้หญิงที่แบบบ่าปากบวัวตีงซื่อๆนะครับแต่งานที่เพิ่นเห็ดนี่งานคล้ายมะพร้าวงานหนักเลยพี่น้องซับมะพร้าวเฮ็ดเมื่อนั้นซับเป็นรอยลูกเลยเนาะแมนซับให้ลูกค้า คืองานมะพร้าวมันเป็นงานนะทุกคนมันต้องละเอียดมันมีลายเบอร์ลายใส่พี่น้องมันต้องคัดเบอร์แกเบอร์แตกเบอร์ยังคนโมเป็นดีดีกว่สิบเมือดตึ๊บเลยล่ะมื่อหนึ่งนี่น้องจันยกมะพร้าวจักลูกคิดว่าพันกว่าลูกพันกว่าลูกเลยนะสองพันสามพันกระมี<า>่วงมันหลายต,ต,ตั้งแต่ตั้งแต่น้องจันเขามาแหลกๆน้องจันก็นยกไปหมีเลยวะยกแต่ว่าสวงมาแหลกๆเขาแบบว่ายกเวลายเนาะครับเลยยก ซอยกันยกแต่ซูมือนียกได้เลยเป็นบอกยกเองเลยพี่น้องตอนนี้ซูมือนีนะครับพี่น้องน้องจันนี่จนบากกาใส่เสือแต่ยังเสือ,อยังก็นะเพื่อนเสือกาเออเสือกามเสือ,อยังก็ที่ว่าเสือ,อเสือเบี้ยงบอกอ๋อไซตเดียวอ่ะเออเสือไซตเดียวน่ะอ๋อเสือไซต์จันบากกาใส่แต่พวกรามใหญ่พวกรามใหญ่พี่น้องยกหลายนะยกจนกามใหญ่เบิ่งเป็นคนเงียบๆนะครับผมพี่น้องเป็นคนบบปากบบตีงนะแต่ว่าน้องจันนี่โอ้โห โอดแข็งแรงโอดอดทนเลยนะครับเนาะคือบอหน่อยได้ฟังเหล่องเล่านะครับเพราะว่าจากจากเบานุเนาะจากน้องใต้เนี่ยที่บอหน่อยสอบถามแล้วก็แจ้น้องจันเองเนาะตอนแรกพอหน่อยคิดว่าน้องจันน่งข้ายมะพร้าวนาหานซื่อคิดว่าน้องจันน่งซื่อเอ้ยน่งค้ายอย่างเดียวว่าเมียนแล้วทุกคนมันตองมีงานเห็ดครับมันคือกัด อันรับแรกอะคลองมากคลองมาหอดเขาก็ต้องคัดคลองโอ้คัดคลองแม่มี่มนหน่วยแตกแบบมากเลยแตกมีมีทั้งหน่วยแตกหน่วยดำแบบว่าเขาคัดมาจากว่ามันก็บาดเอียบเขาต้องมาคัดเองครับผมแม่บอกว่าอย่างไรพานไลน์ไลน์ไลนหขั้นตอหลายขั้นตอนกว่าจะมาหอดองจันเนาะตอนแรกก็เก็บสดๆแล้วก็พิ่นก็มาปอกเพิ่นปอกหายแม่บอกแล้วแรกเขาก็มาตัดมาตัดละก็มาปอกมาปอกแล้วก็มาเจียพี่น้องครับ มะเจลก็มะต้มต้มแล้วก็มะคัดแยกเบอร์้<อ>ลายขันตอนแฮะลายลายขันตอนเนาะแก่ากวกจะก่าจะได้คลายมัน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 ม่นนันมันนผ่านนันนนนนนน เรื่องราวชีวิตนะครับของการทำงานของน้องเนาะครับผมการทำงานของน้องจันนะครับที่สู่ชีวิตมาแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใดน้องจันมาไทยเนี่ยตั้งแต่ปีใดสองพันสองพันสามป่ะประมาณนั้นแหละน้องก็จ้าเมื่อไรพี่น้องไอ้ทามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนาะมาเห็นงานอยู่ประเทศไทยนี่มาเอาเงินเพิ่นซื้อๆบหรือว่ามีความหมักความหักแผ่นดินไทยมีความหักความหมักประเทศไทยพี่น้องหักบ่ะ บมแม่นมาเห็นงานแค่เอาเงินแต่ว่าบหักบอมักประเทศไทยบ,บอมนนหักมาเชื่องหางานหางเงินแล้วก็มาหาประสบก,การณ์ได้หล,ลายอย่างพี่น้องม,มาเบิงบานเมืองประเทศไทยมาเบืองคนไทยเนาะคือบางคนเนี่ยเขามาเห็นงานอยู่ประเทศไทยนี่แบบทองกระเซ้าเขาก็สื่อ,อกระจมุมจรงจีินะคือมาอยากได้เงินแต่ว่าบ่มีความหมักความหักเลยนะแต่น้องจันนี่หักประเทศไทยหักประเทศไทยบอกอะไรเต็มปากว่าหักหักผมแม่ นี่ครับนาอคตือว่าเป็นแรงงานลาวคนหนึ่งนาอทซีนะครับตัวเองประเทศทไทยกับจักรสือโหว่าจะเป็นอย่างไรน้องซีบีเออนาคตอ,อันนี้ก็คือคได้ดีกับพอประเทศไทยพี่น้องอยากขอบคุณประเทศไทยปะอยากขอบคุณประเทศไทยหลายๆที่ให้โอกาสหลายๆประเทศเนาะบอ่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาหลายๆประเทศเนาะคนไทยเป็นใจดีเปิดใบ เปิดโอกาสให้ได้รายประเทศได้มาทำงานหาเงินทรงเงินให้รอบพร่วเนาะได้ไปจุนจุนเจือทั้งบาทนะพี่น้องนี่ก็คืออยากขอบคุณนประเทศไทยได้ร้ายนะครับนี่ก็ชีวิตให้งงานเล่านะครับผมเนาะที่ได้มาพบหน้า่อตานะครับถึงเป็นน้องของเบานุนะครับเป็นน้องของเซียวนะครับผงเนาะโอเคครับพี่น้องเนาะกาขอบคุณน้องจันเรลาให้นะครับผมเนาะที่มาออกเป็นเกียรนะครับมาออกส่องของบาหน่อยนะครับ อาจจะได้กาแฟเปกกดติดตามส่องน้องจันซาวลาวนะครับตอนนี้หนึ่งมื่นซับสไครต์แล้วนะครับผมแมนแล้วฝากไปติดตามเลยเด้อขอบคุณหล,ลายๆลายสบายดี